สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ทั้งที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ที่เข้ามาชมใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ต้นผักชีแล้วก็ต้นมะเขือเทศที่ผมได้ปลูกไว้อายุประมาณเนี่ยน่าจะ ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับทำไมผมถึงอยากจะให้ดูเพราะว่าต้นผักชี ผมไม่เคยใช้ สารเคมีกับเขาเลยนะครับ ต้นผักชี อันนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวช่วยในการไล่แมลง แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับ โดยที่ไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ สักบาทเดียวนะครับ ไม่เสียเงินเลยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าตัวช่วยตัวนั้นเนี่ย คืออะไรนะครับ ก่อนจะไปดู เดี๋ยวผมขอเด็ด ถอนต้นผักชีก่อน วันนี้ผมทำไข่พะโล้นะครับ ก็เลยอยากจะเอาต้นผักชีสดๆเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ เป็นผักชีออร์แกนิกแล้วกันนะครับ เอาไปใส่ไข่พะโล้ของผมนะครับเดี๋ยววันนี้มาดู เอาต้นงามๆไปนะครับ วันนี้จะกินไข่พะโล้นะครับ พอดีผมทำไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า ผมเนี่ยปลูกผักไว้กินเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อ แล้วก็ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการใช้สารเคมีนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันละ ก็สามารถ นำไปรับประทานได้นะครับ โดยแค่ล้างน้ำเอง นะครับเนี่ยก็แค่ถอนแค่นี้เองนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยงามนะครับ เหมือนกับผัก ที่เราซื้อตามตลาดนะครับ เพราะเราปลูกเองนะครับ โดยที่เราไม่ใช้สารเคมี โอเค ตามมาดูกันครับ มา ก่อนอื่นผมขอล้างผักชีก่อนนะครับ อืมอืม เด็ดส่วนที่เราไม่ใช้ไว้ทิ้งไปก่อนนะครับ มันเป็นผักชีที่ปลอดสารอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เราล้างแค่ให้เขาสะอาดนะครับ โอเคครับ กลิ่นหอมมาก หอมมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะตักไข่พะโล้นะครับ อืมเป็นไงครับไข่พะโล้อันนี้ผมทำไข่พะโล้ทานนะครับ อ่ะ อันนี้เอาไข่สักสองฟองพอนะครับ หมูหน่อยนึง นี่ครับแป๊บนะครับโอเค ทีนี้มาดูกันว่าผมใช้ผักชีจริงๆ นี่นะครับผมใช้ผักชี โรยไปอย่างนี้เลยนะครับไข่พะโล้ต้องมีผักชีนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปซื้อนะครับปลูกเองนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับ สารเคมีนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโรยไว้อ่ะโอเคต่อจากนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา ดูว่าตัวช่วยของผมนั้นคืออะไร นี่ตัวนี้ นี่ครับ เขาเรียกว่าขี้เถ้าเห็นไหมครับขี้เถ้าเอามาจากไหนเอามาจากนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราก่อฟืนก่อไฟแล้วก็เนี่ยขูดขูดจากข้างล่างนี่นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหมเนี่ยขูดออกมาแล้วเราก็มาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือขี้เถ้านะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำโอเคที่มาดูวิธีการใช้กัน ตามมาเลยครับ ผมได้เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็คือเราเอาขี้เถ้าเมื่อกี้นะครับ เอ่อสัก สองถึงสาม ทัพพีใส่ไปใน แก้วหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ก็แล้วกัน แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ จากนั้นก็รอให้เขาตกตะกอน อันนี้เขายังไม่ตกตะกอนดีนะครับ อันนี้ที่ผมทำเก็บไว้แล้วเห็นไหมสีน้ำมันจะใกล้เคียงกัน เพราะสีน้ำมันจะไม่เหมือนสีน้ำเปล่าทั่วไป เขาจะแบบ มีความขุ่นๆอยู่หน่อยๆนะครับ อันนี้ผมกรองไว้เรียบร้อยนะ ผมทำไว้โดยเฉพาะเลย วิธีการใช้ก็คือนะครับ เอ่อ ใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตร ในนี้จะมีน้ำอยู่สี่ลิตรนะครับ ถ้าเกิดเต็มเนี่ยมันจะห้าลิตร แต่ผมใส่ให้ประมาณนี้สี่ลิตร ดังนั้นผมจะใช้ทั้งหมด สาม หก เก้า สิบสอง สิบสอง ช้อนโต๊ะ นะครับ ก็จะได้น้ำสี่ลิตร แต่ทีเนี้ย ผมจะกะเอา ผมจะใช้ประมาณนี้ สิบสอง ช้อนโต๊ะเวลาผมใช้นะครับ จะใช้ประมาณคอขวดนี่เลยจากเต็ม นะครับ ใส่ไปเลย อีกนิดนึงนะครับ โอเค พอดีนะครับ เนี่ยประมาณนะครับ นี่ประมาณนะครับ ประมาณ แล้วทำยังไง ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็คนเลยก็ได้ ใช้มือก็ได้นะครับ คนเลย ให้เขาเข้ากัน นี่นะครับ สังเกตว่าน้ำมันจะเหนียวเหนียวลื่นๆนะครับ จากนั้นก็เอาไปรด นะครับ ผักพืช เอ่อ ผักที่เราได้ปลูกไว้ ผัก หรือว่าพืชทุกชนิดเลยนะครับ ทุกทีผมจะใช้ไปรดกับต้นทุเรียนใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นผักชีแล้วก็ต้น เอ่อมะเขือเทศ ก็รดอย่างนี้เลยนะครับ มันโดนน้ำนะครับ มันก็เลยนอนนะครับ เพราะน้ำมันค่อนข้างจะหนานะครับ ผักชีเขาก็เลยล้ม ไม่เป็นไรแต่เขาก็ลุกนะครับ รอ ให้เขาฟื้นตัวก่อน เพราะตอนนี้น้ำไปกดทับเขาอยู่ เห็นไหมครับ รดอย่างนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้ผมรดต้นมะเขือเทศด้วย ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าต้นมะเขือเทศหรือต้นผักชีของผมดินทำไมเป็นสีดำ และเหมือนมีถ่านอยู่เห็นไหมครับ ผมใช้ดินนะครับ เป็นสูตรเฉพาะของผมเองนะครับ ในการปลูก นะครับ อ่า ส่วนวิธีการทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีการปรุงดินที่ใช้ในการนำมาปลูกต้นไม้นะครับ พืชผลทุกชนิดนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวนะครับ ใช้ เอ่อเขาเรียกอะไรครับ จากสิ่งที่เหลือใช้นะครับ เอามาใช้ นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียเงิน เราไม่ต้องมาเสี่ยงกับการรับประทานสารเคมีที่เราไปซื้อตามตลาดนะครับ ก็ง่ายๆ แค่นี้ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมานำเสนอ นะครับ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอในเรื่องของ การปรุงดินโดยใช้ เศษถ่านหรือเศษขี้เถ้าถ่านมาปรุงนะครับ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ โอเคนะครับ ยังไงก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้ขี้เถ้าถ่านกับต้นทุเรียนอีกนะครับ ในในอนาคตต้นทุเรียนผมโตก็อย่าลืมนะ ว่าใครที่กดติดตามเนี่ยมีโอกาสได้กินทุเรียนผมฟรีๆนะครับ ผมจะมีการสุ่มแจกให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ